ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับน้องไรอันกาดบัณฑิตที่ตลาดนัดลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับ วินาทีที่คุณแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องไรอันนะครับ จะมอบรางวัลมาลัยน้ำใจ จะมอบร่มอันสวยงามนะครับ ให้กับน้องไรอันนะครับ คุณแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทางภาคอีสานนะครับ ก็ได้หมุนร่มอย่างสวยงามเลยนะครับ น้องไรอันก็ร้องเพลงเสียงสดนะครับ โดยเฉพาะเพลงดึงดันนะครับไพเราะมากๆครับ เชิญชมคลิปครับ
อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งน้อยเหงา มีแต่เงาเป็นเพื่อนตลอดเว ลา ขอบคุณครับ ดึงดันด้วย ดึงดัน
หมุนไปเรื่อยๆ เอฟ ซี อีสาน
มงกุฎยังมงกุฎผมไหนด้วย มาบอกแจกของได้ด้วย
เอฟ ซี อีสานหมุนไปเรื่อย
ได้ครับ อ่ะ ดึงดันนะครับคุณแม่
ๆสวย
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ก็ไม่ใช่แต่ยังจะรักก็มองใจเพื่อความต้องรักย้ำย้ำซ้ำๆเติมอยู่โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักเธอง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอโอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย ไม่เจ็บไม่จำ ขอบคุณครับ
ลมสวยคนไทยก็สวยโอ้ยสวยสวยมากสวยมาก
ได้ครับ
ไปดูนะ นึกว่าไปดูพี่ยะพี่ยะ
ครับ
ให้ไม่ได้ตัด
อยากให้ฝนตกจังเลยแม่อย่าพูดอย่างนี้เลย แค่อยากให้รู้ว่ารักยังไง โนรีตาอูกะตอติตอกะเต กาโม อยากให้รู้ว่าคำนี้ รักเธอ กุญแจหัวใจ ที่ฝากเสมอ ยามห่างไกลตัวเธอจะเผลอ ไกล
ได้ฟังได้ชมแล้วก็ชื่นอกชื่นใจเลยครับ คุณแม่แม่คุณพ่อ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องไรอันครับ คุณแม่แม่ทางภาคอีสานนะครับ ได้มอบร่มวินาทีมอบร่มนะครับ ก่อนที่จะมอบนะครับ ก็ได้หมุนนะครับ โอ้หมุนร่มสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มอบให้น้องไรอันตอนที่น้องไรอันร้องเพลงเสียงสดจบนะครับ เสียงกรี๊ดลั่นเลยนะครับ คุณแม่แม่น่ารักมากเลยครับหากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ